และนี่คือ Japanese Podcast กับ Notto Sensei นะครับ ในบทที่ ยี่สิบสาม และบท ยี่สิบสี่ ของหนังสือ มินนาโนะนิฮงโกะ เรามา Shadowing กันต่อนะครับ โทกี้ เราเคยเรียน โทกี้โทกี้ บางครั้งบางเวลา นั่นคือการซ้ำใช่ไหมครับ ใส่ไม้ยมกเข้าไปนะฮะ โทกี้โทกี้ บางครั้งบางเวลา เพราะว่าโทกี้เนี่ยแปลว่าตอนนะครับ ตอนที่จะทำอะไร ตอนที่ไม่เข้าใจ ตอนไม่มีเวลา หรือว่าตอนหนาวๆ ตอนเจ็บไข้ได้ป่วย ตอนว่างๆ นะครับ ตอนอายุ ยี่สิบ ฉันเคยไปนู่นมานี่ ก็ใช้โทกี้ ข้างหน้าโทกี้ใส่รูปธรรมดาเข้าไปได้เลยนะครับ รูปดิก รูปใน รูปทะ เห็นไหม รูปดิก รูปใน รูปทะ นี่คือพื้นฐานของรูปธรรมดานะครับ สำหรับ verb นะฮะ อันดับแรกก่อนรูปดิก 本を読むとき、メガネをかけます。本を読むとき、メガネをかけます。ตอนอ่านหนังสือฮะ 本を読むとき、メガネをかけます。ต่อไปตอนออกไปข้างนอกนะครับ ปกติจะเอาร่มไป 出かけますก็เป็น 出かけるとき、出かけるとき、いつも傘を持っていきます。いつも傘を持っていきます。出かけるときเป็นรูปปฏิเสธบ้างนะครับ ก็เป็นรูปในไป漢字がわからないとき、漢字がわからないとき、辞書を使います。漢字がわからないとき、辞書を使います。ตอนไม่เข้าใจคันจินะครับ ก็จะใช้ดิกนะครับ 時間がない、時間がありません。ありませんเปลี่ยนเป็นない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 ใช่ไหม時間がないとき、朝ごはんを食べません。時間がないとき、朝ごはんを食べません。ข้างหลังมันก็จะเป็นรูปอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ ข้างหน้ามันเป็นตอนเฉยๆรูปดิกรูปในไปแล้ว เขาก็จะมาเปรียบเทียบเป็นตอนที่กำลังจะหรือตอนที่มาแล้วนะครับ 出かけるときเรากลับไปที่ตอนออกไปข้างนอกนะ出かけるとき行ってきますと言います。出かけるとき行ってきますと言います。ตอนออกไปข้างนอกก็จะพูดว่า 行ってきます คนอยู่ก็พูด いってらっしゃいนะครับ อันนี้จะออกใช่ไหม ก็เป็นรูปดิกนะครับ แต่ตอนกลับมาแล้ว กลับมาแล้ว เพราะฉะนั้นต้องเป็นรูปอะไร รูปท้าเก่งมาก อุจิเอะไคเอริมาชิตะกลับมาบ้านแล้วนะครับอุจิเอะไคเอตะโตกิ อุจิเอะไคเอตะโตกิพูดว่าอะไร อุจิเอะไคเอตะโตกิทาไดมะโตอิมัส ทาไดมะโอคาเอรินาไซ ทาไดมะโอคาเอรินาไซ โอคาเอรินาไซ ทาไดมะ กลับมาบ้านแล้วอุจิเอะไคเอตะโตกินะครับ ต่อไปถ้าเป็น adjective อีกรูปธรรมดาใส่เข้าไปได้เลยเห็นไหม頭が痛いですปวดหัวนะครับ頭が痛いですก็ตัดですออก頭が痛い時薬を飲みます頭が痛い時薬を飲みますตอนปวดหัวนะครับก็กินยากินยาพาราไปถามหาพาราไปถามหาไทลีนอลก็จะไม่ได้นะครับ ก็ต้องถามหาอะไร อิตามิโดเมะอิตามิมาจากอิไตใช่ไหมอิตามิก็คือความเจ็บปวดนะฮะโดเมะมาจากโทเมะหยุดหยุดปวดนั่นเอง อิตามิโดเมะ ขอยาหยุดปวดนะครับเวลาไปซื้อก็ต้องหาตัวนี้เนาะ ต่อไป adjective นะนะครับโทกี้เนี่ยทำหน้าที่เหมือนคำนามเพราะฉะนั้น adjective นะใส่นะเข้าไปหิมะนะโทกิ หิมะนะโทกิ เกมุโอชิมัส หิมะนะโทกิเกมุโอชิมัส หิมะนะโทกินานิโอชิมัสกะ ตอนว่างๆเธอทำอะไรหรอนะครับ ต่อไปถ้าเป็นคำนามเนี่ย คำนามกับคำนามใช่ไหมโทกี้มันเหมือนคำนามใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคำนามกับคำนามใช้อะไรครับขยาย โนถูกต้อง ตอนเข้าเย็นเนี่ยจะดื่มไวน์ไฮโซนิดหนึ่งนะครับบังโกฮังโนโทกิ ไวโอโนมิมัส บังโกฮังโนโทกิไวโอโนมิมัส ตอนเป็นเด็กใช่ไหมโคโดโมโนโทกินะครับโคโคเซโนโทกิ อะไรก็ว่าไปได้หมดนะครับ ถ้าตอนนู้นจุดๆทำยังไงโดชิมัสกะโดชิมัสกะ เป็นหวัดทำยังไง ติดหวัดมาแล้วนะครับคาเซโอฮิคิมาชิตะ คาเซโอฮิคิมาชิตะเป็นรูปท้าก็เป็นคาเซโอฮิตาโตกิโดชิมัสกะ คาเซโอฮิตาโตกิโดชิมัสกะ ก็จะมีรูปโทกี้นะครับอีกไวยากรณ์หนึ่งก็จะเป็นรูปดิกบวกโตะ รูปปุ๊บนะครับรูปปุ๊บ เป็นรูปเงื่อนไข ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอกดปุ่มนี้ปุ๊บน้ำจะไหลนะครับ พอสัมผัสอันนี้ปุ๊บนะครับประตูจะ เปิดออกแบบนี้นะครับพอหมุนไปทางซ้ายไฟจะสว่างขึ้น และใช้บอกทิศทางได้ด้วยพอเลี้ยวขวาปุ๊บนะครับด้านซ้ายมือจะมีเซเว่นนะครับตรงไปอีกนิดนึงนะครับพอตรงไปปุ๊บนะครับ บ้านจะอยู่ขวามืออะไรแบบนี้นะครับก็บอกทางได้ด้วยเอาปุ๊บแรกก่อนนะครับ กดปุ่มนี้ปุ๊บเงินทอนจะออกมา ボタンを押すとโอชิมัสกดใช่ไหมกดปุ่มรูปเด็กนะฮะโอชิมัสโอสึโอสโตこのボタンを押すと切符が出ます。このボタンを押すと切符が出ます。กดปุ่มนะครับ ดึงこれを引くとこれを引きます。これを引くとพอดึงอันนี้ปุ๊บ椅子が動きます。これを引くと椅子が動きます。เก้าอี้มันก็จะขยับนะครับ แต่ถ้าไปสัมผัสนะครับ ไปจับมันสวาริมัส เราเอามือเข้าไปแตะ เพราะฉะนั้นใช้ตัวช่วยนี้ นี้เหมือนลูกศรพุ่งเข้าไปใช่ไหมこれに触ります。これに触ります。これに触ると水が出ます。これに触ると水が出ます。พอแตะอันนี้ปุ๊บนะครับ น้ำจะไหลออกมานะครับ ทัชจิทัชจิ ต่อไปบอกทิศทางบ้างนะครับ เลี้ยวขวาปุ๊บอยู่ด้านซ้ายนะครับ ถามหาธนาคาร ถามหาคอนบินิ คอนบินิใช่ไหมคอนบินิก็จะได้ห้องน้ำด้วยนะครับ ได้ toilet เราจะเข้าห้องน้ำที่นั่นนะครับ จะไปเข้าตามปั๊มก็ไม่ได้นะครับ อีกที่หนึ่งก็จะเป็นโคเอ็นเนาะ มีห้องน้ำให้เข้าได้เหมือนกันนะครับコンビニはどこですか？コンビニはどこですか？あの交差点を右へ曲がると左にあります。あの交差点を右へ曲がると左にあります。พวกเลี้ยวเนี่ยต้องได้ใช่ไหมครับ 曲がります曲がるとเออบอกทิศทางที่เลี้ยวนะครับ มิกิเอะมิกินี้ก็ได้ฮิดารินิเลี้ยวเป็นการผ่าน เพราะฉะนั้นใช้ตัวช่วยโอนะครับโคซาเตนโอสี่แยก มีตรงไปใช่ไหมมัสสึกุมัสสึกุอิกุมัสสึกุอิกิมัสมัสสึกุอิกุโตมิกินิอาริมัสถ้าตรงไปนะครับประมาณห้าร้อยเมตรก็อยู่ขวามือนะครับ มันก็จะมีคำว่าเลี้ยวตรงไปข้ามนะครับวาตาริมัสข้ามวาตารุโตะอยู่ซ้ายมือ แล้วอีกคำหนึ่งก็คือชิงโกใช่ไหมครับชิงโกก็คือไฟแดงนะครับสี่แยกไฟแดง มันมีสี่แยกเฉยๆกับสี่แยกที่มีไฟแดงนะครับ แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือคาโดคาโดก็คือมุมอ่าเลี้ยวตรงมุมขวานั้นนะ แบบนี้นะครับ โอเคโทกี้แล้วก็โต๊ะนะครับ ที่เป็นรูปปุ๊บ ทีนี้มีคำศัพท์อะไรน่าสนใจบ้างนะครับ บทนี้มีคิคิมัสฟัง เรามีการกระทำที่มุ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อย่างเช่น ทีมกำลองในเรื่องของการให้ได้รับใช่ไหม การให้โทรไปหามุ่งไปอีกฝั่งตรงข้ามใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นใช้ตัวช่วยนี้คิคิมัสถาม ถามเซนเซเซนเซนิคิคิมัส เซนเซนิคิคิมัสเหมือนเข้าไปเจอเซนเซนิไอมัสเข้าไปปรึกษาเซนเซนิโซดันชิมัสแต่ถ้ามีเรื่องกุ้มทั้งคู่นะครับเซนเซก็อยากมีเรื่องปรึกษาเหมือนกันก็ใช้กับและนะครับใช้ทั้งคู่เลยเป็นโต๊ะนะครับเซนเซโตโซดันชิมัสตะปรึกษาอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันเนาะแต่ว่าถ้าใช้นี้เนี่ยนักเรียนถามเซนเซอย่างเดียวปรึกษาอย่างเดียวนะฮะอาจจะเป็นเรื่องเรียนไปมาวาชิมัสมาวาชิมัสหมุนนะครับหมุนอะไรหมุนปุ่มโบตันโบตันโนมาวาชิมัสฮิคิมัสฮิคิมัสดึงใช้กับดึงประตูได้นะครับคันจิตัวนี้ต้องจำเวลาเราไปดึงหรือผลักประตูนะครับทำให้ถูกนะฮะฮิคิมัสซาวาริมัสเมื่อกี้พูดไปแล้วใช้กับตัวช่วยนี้นะครับดอนิซาวาริมัสแตะแตะสัมผัสดอนิซาวาริมัสอาลูคิมัสเดินใช่ไหมเป็นการผ่านเดินวิ่งข้ามนะครับเป็นการผ่านสถานที่นั้นพอผ่านไปปุ๊บนะฮะเราใช้ตัวช่วยโอนะครับอาลูคิมัสนะครับเดินนะครับเดินวิ่งข้ามเลี้ยวพวกนี้เป็นการผ่านใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใช้กับตัวช่วยโอถ้าเราผ่านมันไปนะครับมิจิโออารุกิมัสมิจิโออารุกิมัสนะครับเดินผ่านทางไปวาตาริมัสฮาชิโอวาตาริมัสฮาชิโอวาตาริมัสข้ามสะพานนะครับถ้าอ่านเหมือนฮัตชิวนะฮะฮัชิโอฮัชิเขามักจะเติมโออันนั้นจะเป็นตะเกียบถูกต้องโอฮาชินะครับโอฮาชิโอคุดาไซเวลาเราไปซื้อโอเบนโตนะครับฮาชิโอวาตาริมัสอันนี้จะเป็นสะพานนะครับมากาลิมัสก็ผ่านเมื่อกี้ใช่ไหมเลี้ยวผ่านนะครับเลี้ยวผ่านไฟแดงเลี้ยวผ่านสี่แยกต่อไป adjective อีบ้างซาบิชิซาบิชิเหงาบางทีภาษาพูดก็มีซามิชิซามิชินะครับใช้มิไปโอยุโอยุยุน้ำร้อนนะครับเวลาเขียนยุตัวใหญ่ๆหมายถึงออนเซ็นเซนโตนะครับเพราะว่าที่มีน้ำร้อนนะครับโอโตโอโตเสียงโอโตกาชิมัสมีเสียงพวกประสาทสัมผัสนะครับมีเสียงมีเสียงคนนะครับมีกลิ่นมีอะไรอีกโอโตกาชิมัสโคเอกาชิมัสมีรสชาติแบบนี้ใช่ไหมอาจิกาชิมัสแบบนี้นะครับก็ใช้กับชิมัสพวกมีประสาทสัมผัสต่างๆนะครับมิจิเส้นทางมิจินอกนั้นได้จะได้กันหมดนะครับคำที่ควรได้อีกคำหนึ่งก็คือจือชะโจจือชะโจ ที่จอดรถ ทาเทโมโน ทาเทโมโน ทาเทรุก่อสร้างนะครับ ทาเทโมโนก็เป็นสิ่งก่อสร้าง โมโนแปลว่าสิ่งของใช่ไหม สิ่งก่อสร้างนะครับ ก็ รวมๆทั้งหมด ถ้าเป็นตึกก็บิรุนะบิรุนะครับ นังไกกี่ครั้งที่เราเรียนไปนะครับ เติมโมก็ไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง นังไกโม日本へ行ったことがありますか？日本に行ったことがありますか？何回もあります。何回もあります。ไม่รู้ต่อกี่ครั้ง เคยไปไม่รู้ต่อกี่ครั้งนะครับ เมะ ลงท้ายด้วยเมะ ก็จะเป็นลำดับที่ ฮิโตริเมะ คนที่หนึ่ง อิไกเมะ ครั้งที่หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ได้หมด และนี่คือบทที่ ยี่สิบสาม นะครับ ต่อไปบทที่ ยี่สิบสี่ บทที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยไม่มีอะไรเยอะ เพราะถ้าเข้าใจตั้งแต่บทที่ เจ็ด หรือเปล่าครับ การให้ได้รับ บทนี้ก็แค่เพิ่ม verb รูปเทเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ ไม่ยาก ไม่ยาก เพิ่มคุเรมัส คนอื่นให้เข้ามานะครับ คนอื่นให้กับเรา นะ ไปดูแรกก่อนนะครับ คนอื่นให้นะครับ ให้เราหมดเลย ประธานเป็นคนอื่นซันตุสึซังว่าโคฮิโอคุเรมาชิตะ ซันตุสึซังว่าโคฮิโอคุเรมาชิตะ อันเนี้ยเน้นข้างหลังว่าให้กาแฟฉันมา เขาให้กาแฟฉันมานะครับ แต่ถ้าเราจะเน้นข้างหน้าว่ากาแฟนี้ได้แต่ใดมา คุณซันโตสึให้มาブラジルのコーヒーですね。ええ、サントスさんがくれました。サントスさんがくれました。เพราะว่าเขาถามเขาจะถามว่าใครให้ใช่ไหม ตัวคำถามมันต้องเติมกะดาเรกะคุเรมาชิตะกะ ใครให้มาเหรอ ซันโตสึซังกะคุเรมาชิตะ เน้นซันโตสึซัง เห็นไหมครับ แต่ถ้าอยู่ดีๆบอก เอ้ย อันเนี้ยซันโตสึซัง ให้มาเป็นกาแฟที่ซันโตสึซังให้มานะครับ ซันโตสึซังวะโคฮิโอคุเรมาชิตะ เพราะฉะนั้นคุเรมาชิตะประธานสามารถใช้ได้ทั้งวะแล้วก็กะนะครับ ดูที่เราต้องใช้อันไหนแน่นอนนะครับ เน้นอันไหน แต่ถ้าเป็น verb นะครับ ก็เติมเข้าไปเขาทำอะไรให้ เขาทำอะไรให้นะครับ คาซาโอคาชิเตะคุเรมาชิตะ 誰が傘を貸してくれましたかใครให้ยืมร่มอ่ะ ซาโตซังกับคาชิเตะคุเรมาชิตะ ซาโตซังให้ยืมมา ให้ใครยืมละวาตาชินิไว้นะครับ วาตาชินิไว้ เหมือนเดิมนะครับ ทีมอาเกมัสโมไรมัส อันนั้นเราเป็นคนให้ เราเป็นคนได้รับใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่ทีมได้รับเนี่ยจะสุภาพกว่านะครับ เพราะว่าเรารู้สึกเราได้รับนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ 誰に作ってもらいましたか誰に作ってもらいましたかใครทำให้หรอ松本さんに作ってもらいました。松本さんに作ってもらいました。บทนี้ไม่ยากนะครับ ก็เป็นการให้ได้รับนั่นเอง เติม verb รูปเทเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็จะมีคำศัพท์เนาะ 直しますซ่อมนะครับ แปลว่าแก้ไขก็ได้ ถ้าเรียนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการตัด ます เติม 直します เป็นการทำซ้ำนะครับ 書き直します เดี๋ยวไปเขียนใหม่นะครับ เขียนมาผิด 書き直します 書きเขียนใช่ไหม連れて行きますพาไป連れて行きますพาไปแล้วก็ต้องมีพามานะครับ連れてきます連れてきますพาใครไปนะครับ ก็เป็นกรรมตรงนะ友達を連れて行きます送りますก็เช่นกันไปส่งนะครับ ปกติไปส่งจดหมายได้นะครับ ส่งเมลก็ได้นะครับ人を送ります紹介しますโชโชนิดหนึ่งนะฮะว่าใครเป็นใครนะครับ แนะนำนะฮะ紹介しますอันนี้เพื่อนเรานะ ชื่อคุณ A คนนี้คุณ B นะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าอันไหนเนี่ย เราจะบอกว่าอันไหนเป็นอันไหนนะครับ ต้องพาไปเยี่ยมชมเลยนะครับ 案内しますเดี๋ยวจะพานำไปนะครับ 案内しますไปชมเมืองนำทางพาเที่ยว 説明します説明しますอธิบาย 準備準備をしますเตรียม パーティーを準備しますแล้วเตรียมปาร์ตี้นะครับ全部ทั้งหมด全部全部食べましたกินทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ถ้ารวมทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ เติมตัวช่วยでเข้าไปนิดหนึ่ง全部でいくらですか全部でいくらですかมันจะเพิ่มคำว่ารวมเข้ามานะครับ自分で作りました自分で作りました自分ทำเองใช่ไหมตัวเอง自分でทำด้วยตัวเอง自分で作りましたอันนี้ฉันทำเอง ฉันทำเองนะครับ บทนี้ไม่เยอะนะครับ ไปทบทวนเราจะจบเล่มสองกันแล้วนะครับ และเจอกันใน อี พี ถัดไปครับ
よし、俺も頑張るぞ。
どうぞ頑張ってください。お疲れ様でした。